พี่คะ พี่พี่สนใจปลาตะเพียนไหมคะ ตัวละห้าสิบบาทค่ะ
เอ่อ
ฮัลโหลพี่คะ
ที่ร้าน เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้มันร้าน อันนี้ในผับมันมีอะไรอย่างงี้จริงเหรอครับ แปลกใหม่มากเลย
มีมีมี
ค่ะปลาตัวละห้าสิบบาทมีที่นี่ที่เดียวค่ะพี่ พี่ซื้อไหมคะ
พี่ฟังสิ่งที่หนูจะพูดก่อนค่อยตัดสินกันนะคะ หนู
ครับผม
หนูเป็นหนูเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงหลอดเลือดหัวใจถึงโรคเบาหวานทาลัสซีเมียไกลเกยไตอักเสบเป็นมะเร็งปอดมดลูกมะเร็งต้นโรคภูมิแพ้และโรคคอผืดอีกนิดนึงก็จะลงลงแล้ว พี่ไม่สนใจช่วยหนูหน่อยเหรอคะ
ผมว่าไม่ต้องเรียกยามแล้วเรียกเรียกเอ่อ โรงพยาบาลมาดีกว่าไหมครับ
อ่าพี่คะ ส่วนหนูหนูเป็นแมวค่ะ
อ๋อน่าสงสารมากเลยครับ เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้นะครับผม
ขอบคุณมาก
แมวน่าสงสารมาก
ดีจังเลยไปดีกว่า
เกี่ยวเลย